สีเหลืองภาษาอังกฤษนี่อะไรนะ
Yellow
มีดอะ
อีโต
รถกระบะอะ
มีโก
ครับผมเรียกพนักงานได้ตามสะดวกนะครับ
พี่คะ เนี่ยก็แปลว่ามึงไม่เข้าใจไงว่าการล้างหน้าคืออะไร
กูเข้าใจเอามึงอ่านก่อนนะ
ลูกฟุตบอลสัมผัสหรือเล่นโดยผู้เล่นคนหนึ่งใน
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำเพจทำคลิปด้วยกัน
เงินค่ะเงินค่ะ
อยากรู้ว่าในความเป็นพี่น้องใครเป็นผู้นำความฮาก๊อกับจิ๋วเนี่ยเล่นได้
ชงตกชงตก
เห็นเสื้อเนี่ยอะไร
คาเมล
กางเกง
คาโมย
ลูกเสือเนตรนารีเดินทางไกลอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราเดินนานๆเท้ามันจะบวมไงเพราะว่าเลือดมันลงเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งพักเราก็ต้องยกเท้าให้
เฮ้ยแกเราเหนื่อยว่ะแต่ว่าเราโอเคเว้ย
วันพีซคืออะไร
ยางยืด
อะไรยางยืด
มือมันยืดเอ้ยหรือล่างมันยืด
อย่างนี้จมูกมันก็ยืด
ไอ้ไททันอ่ะ
เป็นภาคต่อของไททานิก
ร้านเจ๊ขวัญชื่อดังมากแต่ถ้าชื่อดังกว่านี้ต้องเป็นไงนะจิ๋ว รูปนี้ดังมากเลยนะ
ดังไง
ดัง
วันนี้จะเป็นเกมวาดรูปคนดัง
คนดังในที่นี้คือใครก็ได้เหรอ
ใครก็ได้
ประยุทธ์อย่างนี้ได้ไหม
ประยุทธ์ไม่ได้ถ้าดังนี่ต้องยังไง
ประยุทธ์
อันนี้ได้
OTP เป็นคำไม่ยาก เวลาเรารูดบัตรเครดิตก็จะมี OTP
เราได้ OTP เราได้ OTP ตอนที่แบบ
ออปติมัสไพม์
ตอบเลยตอบเลย มันมีเลขออปติมัสไพม์ส่งมา
ที่มือถือบอก
ทำเลดันอยู่ติดกับวัด ซึ่งในห้องนอนเนี่ย ถ้าเปิดหน้าต่างออกไปอ่ะก็จะเห็นเป็นโกดเลย
เห็นเป็นโกดยังไง แล้วเล่นบอลกันหมดเลยทุกคน
รีบแย่งก็ไม่มี เฮ้ยจริงจังจริงจังรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นซากศพอ่ะกลิ่นเน่าๆอ่ะกลิ่นเหม็นรู้สึกว่าแบบเอ้ยเหม็นอะไรวะนอนไปก็รู้สึกว่าโหแม่งเหม็นจนไม่ไหวแล้วอ่ะเหมือนนอนเล่นอยู่เงี้ยแล้วก็เกาสะดือแล้วก็มือขึ้นมาดมอ๋อกลิ่นสะดือ พี่คะหนูสะดือเหม็นทำยังไงดีการที่เราอยู่ในสวนป่ายางนะคะแน่นอนว่ายุงก็จะมาในจำนวนมหาศาลวิธีการนะคะง่ายๆในการกันยุงก็คือแดด
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
มึงลูกชั่ว ช่วยมึงก่อนนะดึงเลยมึงลูกชั่ว
พี่เปรตของเราจะต้องเลิกล้อเราเมื่อมีเด็กผมสั้นเดินผ่านเราแล้วก็บอกว่านี่จิ๋วนี่อ้าวนี่ก็จิ๋วนี่อ้าวนี่จิ๋วตอนเด็กๆนี่ ผมกูยาวกว่าแม่มึงอีก อ้าวแม่มึงก็แม่กูนี่ อันนี้ไม่รู้ก็แย่แล้วอันเนี้ยขอตอบเป็นนักร้อง
ใช่
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ชื่อนายกรัฐมนตรีคนนี้ ชื่ออะไรครับ
มี4พยางค์ทั้งชื่อนามสกุลรวมกัน
ไวยพจน์เพชรพืช เมื่อเด็กนิเทศทายคำศัพท์เด็กบัญชี
วิบ
กันด้วย วิบ
ไอ้แม่
จะแบบการเลือก
วิบ ค่าเผื่อนี่สงสัยจะศูนย์
ค่าเผื่อนี้สงสัยจะโอ้ยหรือว่าเป็นคำของท่านเปาป่ะ
ค่าเผื่อนี่สงสัยจะศูนย์ท่านเปา ลอยไปตักลักตักลักตลาดหรือเปล่า
อ๋อตาลักไปตาลัก
หรือมันคือต่างประเทศ
ตาลักอเมริกา ตาลักอเมริกา
เก่งแม่นี่ได้ยินบ่อยมากเลยนะ
เก่งแม่นั่งชอบนั่งหลายเจียต่อ
เก่งแม่
เก่งแม่นั่งมอไซค์อ่ะ เก่งแม่เก่งแม่ เก่งเราก็ว่า
ไหลเจียต่อ
ไหลเข้ามา
หลั่งไหลเข้ามา
ไหลคือ
ไหลอ่ะเป็นอย่างงี้
คือนี่อยู่ฝ่ายหาช่องเล่นไม่อยู่เลยนะนาฬิการาคา100กับนาฬิการาคา1,000,000บอกเวลาเท่ากัน
แต่เราอยู่อเมริกาเธออยู่ไทยนะ
มึงก็ปรับเลย อร่อยไหม อะไรอร่อย
สุดท้ายวันนั้นไปโรงพยาบาลไข้39อ่ะ
โอ้
จำได้ไหมต้องฉีด
แล้วก็ที่สี่อ่ะ
ล้ม
ครับผมเรียกพนักงานได้ตามสะดวกนะครับ
พี่คะ ข้างบนมันจะแข็งแข็ง
ข้างล่าง
ข้างล่างแข็งกว่าข้างบน
อ๋ออันนี้สีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษนี่อะไรนะ
Yellow
มีดอ่ะ
อีโต
รถกระบะ
มีโก
จะได้กิน
มี plan ที่จะทำของเกี่ยวกับพี่น้องป.4 ขายไหมคะ
สิ่งที่เราใส่อยู่ขนาดนี้แว่นตา
เมื่อวานกินอะไรมา
เยอะเกิน
จริงๆมันมียาตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องความจำนะ
อ๋อเหรอยังไง
ยาชื่ออะไรวะ เนี่ยก็แปลว่ามึงไม่เข้าใจไงว่าการล้างหน้าคืออะไร
กูเข้าใจเอามึงอ่านก่อนเอา
ลูกฟุตบอลสัมผัสหรือเล่นโดยผู้เล่นคนหนึ่งใน
เฮ้ยกูบอกแล้ว
Can you give me a money 500 is enough now go
ไปแล้ว
โอเค
ทุกคน
อร่อยใหญ่แต่โลกไม่อร่อย ขอยืมเงิน50,000 นจะไปชื่นมื่นเปิดร้านครัวซอง
บอกเลยพี่ไม่ให้ยืมบอกเลยพี่ไม่ให้ยืม
ในบ้านเนี่ยมีคนใช้อยู่คนหนึ่งไม่ใช่ป้าเพนนะกูคนใช้คือกูนั่งอยู่จิ๋วหยิบรีโมทให้หน่อยสิแต่รีโมทอะอยู่ข้างๆมันตรงตูดเลยตรงเนี้ยมึงแค่เอาตามเนี่ยหันมาเนี่ยมึงก็หยิบรีโมทมาใช้ได้เลยทำไมมึงต้องใช้น้องคนเล็กตลอดเลยทำไมถึงไม่ใช้หลักคำสอนที่ท่านว่า กามีกามีกาฟรือเดกาโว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  จำไว้นะใช้ซะบ้าง
จิ๋วหยิบรีโมทให้หน่อยดิ
กูถ่ายอยู่ไง
เออน่ะหยิบก่อนหยิบก่อนค่อยค่อยออกมา
รีโมท
เออ
ได้
นั่นในห้องน้ำ
อ๋อทีวีครับได้ครับ
เอาไหนนะเออ
ขอยืมเงิน50,000เลย
ไม่ให้มา
จิ๋วจิ๋วอยากให้มันแบบว่าดูแบบโหดๆหน่อยเพราะนี่มันเป็นแบบแถลงการ
ฮึกเหิมกว่านี้นิดนึง ก็นะวันนี้ก็แถลงการคณะน้องคนเล็กนะเรื่องของเลิกทำสิ่งเหล่านี้กับน้อง
ขอแบบช้าๆหน่อยแบบช้าๆ
ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้จะไปรู้ไปถามก็ดูไม่รู้ไม่รู้
มึงดูอะไรอยู่เลย
อันนี้กอฟอยแข่งกันตัวตัว
ใช่
สองคนแล้วถ้าจะตอบทำไง
อันนี้คือช่วยกันจะช่วยกันหรือจะแข่งกัน
แล้วเมื่อกี้มึงยังพูดว่าแข่งกันอันนี้กอฟอยแข่งกันตัวตัว
ใช่
สองคน
ใช่
สองคน
ช่วยกันแล้วกันจะได้คุยกัน
มือ
น้องปายเลขประจำตัว12123
ใช่แล้วเพื่อนใช่1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1จำได้ว่าเคยถามคุณครูวิทยาศาสตร์ตอนที่คุณครูสอนยกมือเลยหน้าตาตั้งใจ คุณครูได้ขีดปลาทูทอด คุณครูด่าจนหมดคาบ
ทำไมจิ๋วชอบจับนมมา
มันเป็น texture ที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้เว้ยทั้งความนุ่มความหอมความแบบ
หอมกลุ่น
นมอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีแค่เน้นๆเท่านั้น ปัญหาอื่นๆก็ฟันล่างเข้าฟันบนค่ะแล้วก็ไม่ได้หาหมอฟันมาประมาณ
10 ปีแล้ว
ปีแล้ว
จริงเหรอ
น่าจะถึง
หนังสือก็ไม่เรียนหมอฟัน
ไม่ทำอะไร
ปัญหามึงคือมึงขี้เกียจ
ขอส่อง
อีแดงเนี่ย ส่องเฟซบุ๊ก
ของจิ๋วก็มีนะ
มีดิมันนอนทั้งวัน
มีอะไร
มีเรื่องกับมึงเนี่ย
ผู้ชายแบดบอยหรือผู้ชายแสนดี1 2 3
แบดบอย ชัวร์
ทำไมผู้ชายแสนดี
เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ในโอวาทเรา
มึงเลี้ยงหมา
มึงไม่เจ้าว่า
โยมจะไปไหน เหมือนที่เขาบอกว่านกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินอาหารก่อน ส่วนหนอนที่ตื่นก่อนก็โดนแดกคนแรก สองอย่างหนึ่งห้ามชี้สองห้ามเท้าคาง
ถ้าพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งมา
ไป เอาเลย
ยังไม่ทันเริ่ม
บอกแล้วว่าชอบดักเท้าคาง
การ sit and reach นั่งงอตัวไปข้างหน้าโอเคมา
เอานะหนึ่งสอง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเท่าไหร่หนึ่งสองสาม26แล้ว เกือบไว้บรรทัด
ดันพื้นประยุกต์30 วิพร้อมครับ
ดูทรง
งอขาขึ้นมา1 2 3
ครบยัง
ลุกนั่ง60 วิ เบ่งเลยค่ะ เบ่งเลย
หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง
คือในรูปนี้ดูแบบไม่มีใครจอยเลยสักคนหนึ่ง
เจ๊คิดว่าจริงเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ามันโกหกไม่เก่ง
ลูกตาดำสีอะไร สีอะไรนะ ยากอะไรขนาดนั้นเรา
สีเดียวกับน้ำตา
อะไรของมึงอ่ะ